นี่ต้องเพียงแต่ต้องการให้มองดูให้เหลือบมองดู ไปทั่วทุกแง่ทุกมุม เกี่ยวกับสิ่งที่มันมีผล เห็นเนื่องถึงกันไปหมดนี่เป็นคำพูดกลางๆ ถ้าเราจะมองอะไรให้หมดให้สิ้นเราก็ต้องใช้หลัก กลางๆนี่กันซะก่อน ที่ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนคำพูด ที่ว่าได้ผลจาก การมีอยู่ เป็นต้นนี่ ก็จะดูต่อไปว่าได้ผลจากการมีอยู่ของใครนะ ไอ้พวกที่จะต้องดูต่อไปคือดูว่าของใครหรือของอะไร ก็เลย ก็จะได้ความขึ้นมาว่า จากการมีอยู่ของใครจากการกระทำของใคร จากการทำไม่ได้ผลของใครหรือทำได้ผลของใคร ก็ดูว่าเรามันเกี่ยวข้อง กับอะไร หรือเนื่องกันอยู่กับอะไร แต่ว่าที่จริง ในสมัยนี้ ในโลกแห่งยุคปัจจุบันนี้อะไรมันเนื่อง กันมากขึ้นไปกว่า แต่สมัยโบราณ ที่เราจะพูดในวงแคบ ผลที่จะได้ที่น่าเป็นที่พอใจ ของการมีอยู่ แห่ง ความเป็นพุทธบริษัทกันดีกว่า ขั้นแรกจะเล็งถึงความเป็นพุทธบริษัทแต่ความเป็นพุทธบริษัทมันมีอยู่ที่ไหนก็ตาม มันจะมีผลพลอยได้กว้างขวางมากมายนัก ควรจะดูกันที่ความหมาย ของคำว่า ความเป็นพุทธบริษัทนั่นเอง บางทีพอเรามันสนใจ เรื่องของเราเนี่ยน้อยเกินไป เรายิ่งสนใจเรื่องอื่นที่กว้างไปน้อย ไปซะอีกน้อยไปกว่านั้นอีก แม้แต่ความเป็นพุทธบริษัทของเราเราก็ยังไม่สนใจ เรามักจะใช้เวลาหัวเราะเล่นหัวสวนเสเฮฮากันเสีย มากเหมือนกัน หรือเมื่อสนทนาหากันก็ไม่เคยสนทนากันถึงเรื่องที่ ควรจะสนทนาเป็นเรื่องสวนเสเฮฮาทั้งหมด ถ้าสนทนากันถึงเรื่องความเป็นพุทธบริษัทก็ดี เพราะความเป็นภิกษุนี่ก็เป็นพุทธบริษัทอยู่ชนิดหนึ่ง ที่จริงความเป็นพุทธบริษัทนั้นขยายไปถึงภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา แต่ถ้าดูกันแต่ใจความของคำว่าพุทธบริษัทแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันอยู่ใน ส่วนใจความ ใจความคือ คำว่าพุทธะนั่นเอง ไอ้พุทธะนี่เป็นคำธรรมดาสามัญก็แปลว่าตื่นนอน ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านที่พูดกันอยู่ตามธรรมดานี่ก็แปลว่าตื่นนอน แต่พอมาเป็นเรื่องทางจิตทางวิญญาณ ทางศาสนานี่ก็แปลว่าผู้รู้ หรือผู้ตื่นหรือผู้เบิกบาน ถ้าจะใช้คำว่าตื่นนอนก็คือตื่นจากหลับ กล่าวคือกิเลส มันมีการนอนหลับทางวิญญาณอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า กิเลสนิทากิเลสนิสากิเลสนิทากิเลสนิสา หลับด้วยอำนาจแห่งกิเลส ทุกคนธรรมดา ก็หลับอยู่ด้วยกิเลสนิสาไม่เคยตื่น ถ้าตื่นก็เป็นพุทธะขึ้นมา จะปลุกให้ตื่นกันสักทีก็ทั้งยาก อุตส่าห์มาบวชทั้งทีนี่ก็เพื่อจะให้มันตื่น แล้วมันจะตื่นหรือไม่ตื่นก็ดูเอาเองก็แล้วกัน ถ้ามา โลเล เลวไหลกันมันก็ไม่มีวันจะตื่น จะมาบวชกี่พรรษาไม่ตื่น โลลัปปหีโนเป็นคุณสมบัติของพระอริยสงฆ์ที่เราสวดในบททำวัดเย็นโลลัปปหีโนละเสียแล้วถึงความโลเล แต่ที่เราภิกษุมามีความโลเลอยู่มันก็ไม่มีวันตื่น ในทางวัตถุธรรมดาคือตื่นนอนในทางธรรมะก็คือตื่นจาก หลับคือกิเลสเนี่ยคือพุทธะ คำว่ารู้มันเป็นความหมายที่สองออกไปความหมายที่หนึ่งคือตื่นนอน ถ้าตื่นนอนแล้วก็รู้ไงมันไม่หลับนี่มันก็ต้องรู้นั่นรู้นี่รู้อะไรกันไป ผู้ตื่นแล้วก็เป็นผู้รู้ เรื่องทางโลกโลกก็รู้กินรู้อาบรู้ถ่ายรู้อะไรรู้อาชีพรู้อะไรไป แต่ในทางจิตทางวิญญาณก็รู้เรื่อง ไม่มีกิเลสนั่น รู้เรื่องทำลายกิเลสให้หมดไป นี่คือความรู้ที่แท้จริง รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างไรเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นอย่างไรทางถึงความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นอย่างไร นี่เรียกว่ารู้ อย่าไป ใช้ คำพูดอย่างอื่นถ้าถูกถาม เกี่ยวกับรู้ของพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้านี่ให้รู้ไอ้สี่อย่างนี้ไว้เสมอไป ถ้ามีอวิชชาครอบงำมันก็ไม่รู้สี่อย่างนี้ได้ ถ้าทำลายอวิชชาจะได้มันก็รู้สี่อย่างนี้ได้คือรู้อริยสัจสี่ พอรู้แล้วมันก็เบิกบาน ก็ไม่มีทุกข์ มันก็เบิกบาน เบิกบานด้วยวิชาเบิกบานด้วยปัญญาเบิกบานด้วยแสงสว่างแห่ง พระธรรม เบิกบานเหมือนดอกไม้บาน แต่เป็นเรื่องทางวิญญาณ มาถึงมีความสุข โดยเฉพาะก็คือคำว่าเกษม คำที่ควรจะสนใจว่าคือคำว่าเขมะ เขมะแปลว่าเกษมเกษมก็เกษมจากโยคะคือเกษมจากกิเลส เกษมไม่มีค่าเท่ากับว่า เป็นอิสระด้วย มันก็ไม่มีอะไรที่มาทำให้เรา ตกอยู่ใต้อำนาจ ก็เรียกว่าเกษม ปลอดภัย พุทธบริษัทก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่เราเรียงกันอยู่เรียงคำพูดกันอยู่อย่างนี้ ถ้าที่ถูกควรจะเรียกว่าผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานจะถูกกับเรื่องมากกว่า ก็ไปขยับขยายเอาเองก็แล้วกัน ความเป็นพุทธบริษัทก็หมายถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าความเป็นพุทธบริษัทมันมีอยู่ในโลก มันก็มีผลให้ผู้อื่นลอยได้ สิ่งที่ควรจะได้ จะได้อะไรบ้างก็ดู การกระทำของพุทธบริษัท การกระทำของพุทธบริษัทนั่นเอง ถ้าพุทธบริษัทเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันก็ต้องช่วย ให้ผู้อื่นได้รู้ได้ตื่นได้เบิกบานเนี่ย ตรงตามตัว ที่จะดูให้ ละเอียดออกไปอีกสักหน่อย และนอกจากจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะก็ ยังจะต้องเป็นผู้ประสบ ความสำเร็จ ในหน้าที่ของตน คำว่ารู้ว่าตื่นว่าเบิกบานนี่ไม่จำเป็นจะต้องหมายถึงระดับสูงสุดเสมอไป และหมายถึงระดับสูงสุดด้วย นั้นเรามีหน้าที่ที่จะประพฤติกระทำให้รู้ให้ตื่นให้เบิกบาน อยู่ตลอดเวลาที่มันยังไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานถึงที่สุด ที่ก็มีการประสบความสำเร็จในหน้าที่นี้อยู่ ตามสมควร อย่างน้อยที่สุดก็เป็นผู้ได้บุญ มีบุญและได้บุญ เพราะฉะนั้นมันจึงให้ ความชื่นชมพอใจยินดีแก่ผู้อื่น ได้ด้วย ที่นัยยะที่สามเนี่ยพุทธบริษัทเขาเป็นผู้มีเมตตากรุณา บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้พลอยได้รับประโยชน์ โดยตรงจะเป็นประโยชน์อะไรก็ตาม เป็นวัตถุก็ได้ เป็นเรื่องนามธรรมเช่นความรู้ความฉลาดหรือประโยชน์ มรรคผลนิพพานก็ได้ นี่ความเป็นพุทธบริษัทมีอยู่ที่ไหนคนข้างเคียงก็จะพลอยได้สิ่งเหล่านี้ คือได้ความรู้ความตื่นความเบิกบาน แล้วก็ได้ความชื่นชมเพราะว่ามีความสำเร็จให้เห็นเป็นตัวอย่าง แล้วก็ได้ประโยชน์ นานาชนิดนานาแบบหลายๆระดับ อยู่ทั่วๆไป อย่างว่ามีวัด วาอารามที่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์อยู่สักวัดหนึ่งมันจะได้อะไรบ้างเนี่ยก็ไปคิดดูแล้วกัน นั้นความเป็นพุทธบริษัทมีอยู่ที่ไหนมันทำให้เกิดผลพลอยได้โดยไม่เจตนา หลายหลายอย่างอย่างนี้ เพราะความมีอยู่ของพุทธบริษัท ที่ถ้าดูที่เพราะการกระทำของพุทธบริษัทก็ยิ่งเห็นว่า ให้คนอื่นเขาได้รับ ตัวอย่างเห็นตัวอย่างอยู่ ถ้าพุทธบริษัทได้รับผลของการปฏิบัติ ก็เป็นเครื่องจูงใจที่ดียิ่งขึ้นไปอีกมีความสุขให้ดู ที่ถ้าไม่มีพุทธบริษัท ก็มีผลเหมือนกันแต่ผลที่ตรงกันข้าม ไม่มีการกระทำของพุทธบริษัทไม่มีการได้รับผลของพุทธบริษัทมันก็มีผลเกิดขึ้นเหมือนกันนะแต่มันผลในทางตรงกันข้ามแล้วก็ไม่พึงปรารถนา ก็เราเลยไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการไม่มีอยู่ของพุทธบริษัท